เป็นไงครับ วันนี้บาทเท่าไหร่บอกเท่าไหร่วันนี้บอกเลย
50อ่ะ
50 บาทนะครับอ๋อสะสมเรื่อยๆนะครับ
อ๋อน้องออกไปเดินเก็บแน่เลยเมื่อกี้ที่อาจารย์คนนั้นมาแล้วก็
ลูกฝากเท่าไหร่ครับ โอ้100ได้ก็ออมสินด้วย
ชื่อนะครับเขียนชื่อนามสกุลเขียนเมื่อกี้เนี่ยมีเด็กหญิงด้วยกดแรงๆนะครับสองครั้ง การฝากถอนนะครับจะใช้ลายมือชื่อนี้นะครับ
ชื่อก่อนค่ะ
น้องไปเอา
ขอบัตรก่อนครับ
ไปเอาที่อ๋อลูกของลูกมันอยู่ที่นู้นค่ะฝั่งอเมริกาเราที่ต้องไปบอกต้องว่าขอประชาชน น้องใน ห้องไปมีใครอยู่ก็ขอได้ทุกคนเลยไปเร็ว
เข้ามาเร็ว
เมื่อกี้ทำมาแล้วชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไปแล้วนะเด็กเดี๋ยวจะไปประกาศโฆษณาให้นะครับพัฒนาให้เด็กมาด้วย เดี๋ยวฉันไปบังคับให้ ได้เลย
วันนี้ฝากวันแรกเลยลูก
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่มไหนครับ
ม.1ครับ
ม.1อันนี้วันนี้ฝากเท่าไหร่ครับ
ฝาก100
100 บาทโอเคโอเคสะสมเรื่อยๆนะครับ สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ
รับใจคนหรือว่าใจนะ